หนึ่งใจหลายพลังรวมเป็นทีมแห่งชาติสปปลาวครับ มหกรรมกีฬาแห่งชาติของสปปลาวเริ่มแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ สาม ปีมีครั้งหนึ่งนะครับที่สนามกีฬาแห่งชาติหลัก สิบหก และจะกลายเป็นเวทีแห่งพลังและความสามัคคีของคนลาวทั้งชาติงานนี้จัดใหญ่มากๆนะครับเพราะมี สาม ปีมีครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ปีแรกนะครับนั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยจัดขึ้นที่นครหลวงเวียงจันทน์ณตอนนั้นนะฮะมีกีฬาเพียงแค่ สิบ ประเภทเองนักกีฬาทั้งหมดนะหกร้อยยี่สิบ คนแล้วณตอนนี้นะมีประเภทกีฬาทั้งหมด สามสิบสาม ประเภทครับแล้วก็จะมีเหรียญทองอยู่ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญนะการแข่งขันกีฬาครั้งนี้มหกรรมกีฬาแห่งชาติของสปปลาวเนี่ยจัดขึ้นทุกๆ สาม ปีครับแล้วก็มีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาวงการกีฬาของในประเทศและรวมทั้งการรณรงค์ให้กับประชาชนได้เข้ามีมีส่วนร่วมในการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงตามแนวคิดที่ว่ากีฬาเป็นของประชาชนกีฬาเป็นความรับผิดชอบของสังคมและก็ครั้งนี้นะครับที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยจัดมาแล้วถึงสองครั้งนะครับและครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับเมื่อสามปีที่แล้วนะผมจำได้แล้วผมไปที่แขวงเชียงขวางซึ่งเป็นมหกรรมกีฬาแห่งชาติเหมือนกันนั่นคือครั้งที่สิบเอ็ดนะฮะคนเยอะมากๆเลยผมเห็นเลยครับว่ารถเนี่ยติดเป็นกิโลเลยซึ่งออกจากบ้านนะครับกว่าจะไปถึงที่สนามเนี่ยร่วม สามถึงสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะฮะแล้วก็เราจะเห็นเลยว่าทุกต่างคนต่างไปกันไม่ทันนะครับนักกีฬานี่ออกมาวิ่งกันเลยนะครับนั่นคือเป็นกิโลนะประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเนี่ยนักกีฬาเอ่ยขบวนพาเหรดกองเชียร์เนี่ยเดินเต็มถนนเลยเราเห็นท่าทีไม่ดีเลยก็เลยรีบลงมาฮะเดินตามเลยครับเดินตามไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่ทันนะฮะณตอนนั้นเนี่ยคนนี่แบบเยอะมากๆแล้วผมก็เชื่อว่าณปีนี้นะครับที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยคนก็จะเยอะประมาณนั้นเหมือนกันเพราะว่าเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนเนี่ยเห็นถึงเรื่องการซ้อมใหญ่นะฮะซึ่งมีขบวนที่สวยงามมากๆนะมีการจุดพลุมีการแสดงของน้องๆนักเรียนนักศึกษาพ่อแม่ประชาชนทางด้านหน่วยงานทางด้านองค์กรการนำเข้ามามีส่วนร่วมกันเยอะแยะมากมายนะฮะแล้ววันที่ สิบห้า นะครับนั่นคือวันเปิดมหกรรมกีฬาแห่งชาติของสปปลาวครับก็มาเชิญชวนให้แต่ละคนเนี่ยเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครั้งประวัติศาสตร์ของสปปลาวนะครับที่จะมีการแข่งขันกีฬาที่ใหญ่ๆอย่างนี้ซึ่งสามปีมีครั้งหนึ่งครับและเราจะพาไปดูนะครับจะเข้าไปดูว่าณที่สปปลาวนครหลวงเวียงจันทน์ที่เป็นเจ้าภาพของครั้งนี้เนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมกันครับวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ